สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำการเชื่อมต่อ รีโมท ตัว voice นะครับ voice Search ของตัว ทีวี Philips นะครับผม 32 นิ้วนะ ตัวนี้จะเป็นรุ่นนี้ครับ รุ่น เนี่ยฮะ32 PHT 6915 นะครับ อันดับแรกเลยครับผม กดปุ่ม Home นะครับที่รีโมทนะครับ กดปุ่มนี้ พี่ๆกดไปหนึ่งทีครับ มันจะขึ้นหน้านี้มานะครับ เลื่อนมาที่ การตั้งค่านะครับ แล้วกดโอเคนะครับ แล้วพี่ๆก็กดมาที่รีโมทและอุปกรณ์เสริมนะครับผม กดโอเคเข้าไปครับ ตัวนี้ผมเชื่อมไว้แล้วนะ รีโมทมันจะชื่อรุ่นนี้นะฮะ APHRC เดี๋ยวผมจะกดยกเลิกไปก่อนนะครับ พอพี่ๆเพื่อนๆกดมาหน้านี้เสร็จก็กดเพิ่มอุปกรณ์นะครับ นะฮะมันจะขึ้นมาเลย จะเป็นชื่อรุ่นนี้ฮะ APHRC ก็คือรุ่นของรีโมท ตัว Voice TV ของ Philips รุ่นนี้นะครับ เราก็กดจับคู่เลยครับผม รอสักครู่ครับ
สินค้าที่สาขาหรือจะให้บริการไปส่งที่บ้านเลยก็ได้แถมส่งสินค้าได้ง่ายสุดๆเพราะ call chat shop ไม่ว่าจะไลน์มาหรือจะโทรมาที่สาขาใกล้บ้านคุณก็ได้หมด
ถ้ากดจับคู่แล้วกดจับคู่ไม่ได้พี่ๆมากดปุ่มนี้นะ ปุ่มนี้ฮะ ปุ่มมันจะเขียนว่าปุ่มซอสแล้วจะมี สัญลักษณ์แพรตรงนี้ฮะ กดค้างไว้เลยครับ กดค้างไว้มันจะมีไฟสีฟ้ากระพริบอย่างนี้นะครับ แล้วก็ลองกดเชื่อมอีกทีครับผม ไม่สามารถ จับคู่อุปกรณ์ได้ รอสักครู่ ทีนี้ฮะมันจะเนี่ยถ้าจับได้แล้วมันจะเขียนเนี่ยฮะจับคู่แล้ว มันจะขึ้นเมนูตรงข้างล่างเนี่ย ทีนี้ลองกด ปุ่มสีฟ้านี่ครับ แสดงว่าจับได้นะครับถ้าจับได้มันจะมีสัญลักษณ์ แบบนี้ขึ้นมาครับผม เป็นอันเรียบร้อยครับ จบแล้วครับผมขอบคุณครับ